สวัสดีครับหมอทีมนะครับเดี๋ยวจะแบ่งปันเทคนิคฉีดลดไขมันแก้มและเหนียง อย่างแรกเราต้องประเมินดูก่อนว่าอย่างเช่น เพื่อนท่านนี้เขามีแก้มค่อนข้างเยอะ เราจะทำยังไงดีเราถึงจะสามารถลดแก้มได้นะครับ สิ่งที่ผมใช้ในวันนี้คือเราจะฉีดเป็นเมโสแฟตนะครับ ประเดิมรอบแรก พอเรารู้แล้วว่าเราจะต้องฉีดแก้มทั้งสองข้างแล้วก็เหนียงด้านล่างนะครับ เราก็ประคบเย็นก่อนนะครับ การประคบเย็นจะช่วยให้อาการปวดลดลงนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะถึงขั้นชาจนไม่สามารถรับความรู้สึกได้เลยชั่วคราวนะครับ ดังนั้นเราก็เริ่มต้นด้วยการเพ้นแอลกอฮอล์เพื่อทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ฉีดไปในตำแหน่งนั้น บางคนบอกฉีดลึกไหม ฉีดอยู่ในระดับชั้นเดียวกับไขมันนะครับ ซึ่งต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ ไม่แนะนำให้ฉีดเองนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าการฉีดทะลุเข้าไปอาจจะไปโดนหลอดลม หลอดอาหาร ไปโดนเส้นเลือดแบบนี้ได้นะครับ ดังนั้นการทำเมโสแฟตหรือไลโปวีเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ผิวหนังหรือแพทย์ความงามผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ อย่างเคสนี้เราฉีดใต้คางเสร็จเราก็ไปฉีดบริเวณเหนียงต่อ หลังจากฉีดก็จะมียาอยู่บริเวณนั้นประมาณ 1 ชั่วโมงยาก็จะละลายตัวไป ในระหว่างที่ยาละลายตัวใน 7 วันยาก็จะทำให้ตัวไขมันเนี่ยแตกตัว แล้วก็ถูกขับออกทางปัสสาวะได้นะครับ แต่สังเกตไหมครับว่าอาการปวดแทบจะไม่มีเลยถ้าเราประคบน้ำแข็งดีนะครับ อย่างเคสนี้นะครับ ก็ทำโดยการที่ประคบน้ำแข็งนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆไล่ฉีดไปทีละจุด แทบจะไม่ได้แสดงสีหน้าของอาการเจ็บปวดใดๆนะครับ ดังนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ และก็ก่อนที่เราจะเริ่มทำผมแนะนำว่าน่าจะต้องลองปรึกษาหมอผู้เชี่ยวชาญดูก่อนนะครับ ว่าต้องใช้ตัวไหน ตัวไหนที่มีอาการปวด ตัวไหนที่มีอาการแสบบ้างไหม อย่างตัวที่โมดิชาคลินิกใช้จะเป็นสมุนไพรสกัดที่ชื่อว่าไลโปวี เป็นสารสกัดจากอิตาลีนะครับ เวลาฉีดเข้าไปอย่างในภาพนี้กำลังฉีดเข้าไปที่แก้มนะครับ ฉีดเข้าไปจะรู้สึกว่าเหมือนมียาวิ่งผ่านที่แก้มเข้าไปเฉยๆ แต่จะไม่ได้รู้สึกแสบอะไร แต่ถ้าเราใช้ตัวอื่นๆ อย่างเช่นไลโปไลติก เมโซเอสเทติก ไลโปไลติก แบบนี้ก็จะมีอาการแสบได้ เราลองดูนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งรวมๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ประคบเย็นจนกระทั่งถึงฉีดเสร็จส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะใช้ยาประมาณ 4-6 ซีซีต่อคนในการลดแก้มล่างและเหนียงนะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีไขมันเยอะอาจจะต้องใช้มากกว่านั้น อย่างเช่น 10-12 ซีซี เป็นต้นนะครับ หลังทำก็มักจะไม่มีรอยเขียวช้ำใดๆ ถ้าเราไม่ได้เป็น